แห่ส่องทะเบียนรถป้ายแดง อีเวนท์แรก ลุงพล สวัสดีนะคะ มาเฟียชาแนลค่ะ ช่องสำหรับคนชอบตัวเลขค่ะ ถือว่าให้โชคกับใครหลายๆคนเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ใครที่ติดตามข่าวข่าวของลุงชัยพลวิภานะคะ ก็จะทราบดีว่าบ้านเลขที่ของลุงพลนะคะ คือบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วออกไปแล้วนะคะสำหรับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ ก็รับทรัพย์กันไปแล้วนะคะสำหรับงวดที่แล้วค่ะ มาตามกันต่อในงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับอีเวนท์แรกของลุงพลเลยค่ะ รับงานเป็นอีเวนท์แรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีตัวเลขที่น่าสนใจอะไรบ้างนะคะ โดยเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ลุงชัยพลวิภานะคะ ได้เดินทางไปที่จังหวัดสกลนครค่ะ โดยหลังจากที่ลงเครื่องแล้วนะคะ เจ้าของโชว์รูมรถโตโยต้านะคะ ก็ได้ให้พนักงานค่ะนำรถมารับนะคะ เพื่อไปเริ่มงานถ่ายทำรีวิวและเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของโชว์รูมค่ะ โดยในกำหนดการนะคะ ลุงพลจะต้องนั่งรถถึง สาม คันเลยค่ะ โดยทำเหมือนกับการไปเที่ยวในหนึ่งวันนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะต้องทดลองขับรถอีกหนึ่งคันค่ะ เพื่อเข้าไปในงานเปิดตัวนะคะ ระหว่างการทดสอบนั่งและขับรถนะคะ จะมีการบันทึกเทปไว้ด้วยค่ะ โดยงานเปิดตัวนะคะ เป็นการเปิดตัวในไลฟ์ Facebook ค่ะ โดยหลายคนนะคะ มุ่งความสนใจไปที่ป้ายทะเบียนรถนะคะ ที่ลุงพลต้องนั่งทั้งสามคันนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะ มาเฟียชาแนลมีทะเบียนรถดังกล่าวมาฝากกันค่ะ โดยเริ่มจากการถ่ายทำนะคะ เริ่มนั่งรถคันที่หนึ่งนะคะ รถคันที่หนึ่งนะคะ จะไม่มีป้ายทะเบียนค่ะ โดยการนั่งรถคันที่หนึ่งนะคะ จะเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอสว่างแดนดินค่ะ โดยใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมงค่ะในการเดินทางค่ะ จากนั้นนะคะจะมีการเปลี่ยนรถคันที่สองที่จะให้นั่งนะคะ ก็คือจะเป็นรถ Toyota Cross ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ป้ายแดงนะคะสำหรับทะเบียนรถที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นกไก่ศูนย์ห้าหกแปดค่ะ จากนั้นนะคะจะมีการนั่งรถค่ะ เดินทางมุ่งหน้ามาที่บ้านพันนา ตำบลพันนา อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครค่ะ เพื่อพาลุงพลนะคะมาเที่ยวคอนเซปต์เที่ยวด้วยรถโตโยต้าค่ะ โดยมาถึงจะมีปราสาทบ้านขอมกู่พันนาค่ะ ซึ่งเป็นปราสาทรูปแบบขอมค่ะ ซึ่งลุงพลมาถึงนะคะ มีชาวบ้านที่ทราบข่าวค่ะ จากหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ ก็มารอรับค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อย คนเลยค่ะ เมื่อลุงพลลงจากรถนะคะ ก็จะได้รับเสียงกรี๊ดด้วยความดีใจค่ะ จากนั้นนะคะ ชาวบ้านก็นำพวงมาลัยดาวเรืองค่ะ มาคล้องคอนะคะ และรวมถึงผ้าขาวม้าค่ะ เอามาผูกเอวให้ด้วยค่ะ ด้วยความดีใจค่ะ ในจุดนี้นะคะ ชาวบ้านค่ะ มีการรำพื้นเมืองนะคะ มอบให้กับลุงพลและป้าแตนอีกด้วยค่ะ และจากนั้นค่ะก็มีการเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในปราสาทนะคะ ก่อนที่ลุงพลค่ะจะเดินทางต่อค่ะ ได้เปลี่ยนรถอีกหนึ่งคันนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบขับรถนะคะ โดยขับรถยนต์ โตโยต้า รีโวค่ะ มุ่งหน้าไปที่โชว์รูม โตโยต้าสว่างแดนดินค่ะโดยเมื่อมาถึงนะคะ ลุงพลก็ได้ขึ้นไปทางด้านหลังค่ะ เพื่อไปเซ็นชื่อลงบนเสื้อยืดจำนวน ห้าสิบ ตัวค่ะ เพื่อนำมาแจกให้กับแฟนคลับที่มารออยู่ในโชว์รูมนะคะจำนวน ห้าสิบ ท่านแรกค่ะ โดยมีคนมารอมากกว่า หนึ่งร้อย คนทีเดียวค่ะ เป็นจำนวนที่เกินคาดของผู้จัดงานมากนะคะ เนื่องจากการจัดงานครั้งนี้ค่ะ เป็นการจัดงานโปรโมทผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ แต่กลับมีผู้คนนะคะในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ งานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ย้ำกันอีกรอบค่ะสำหรับป้ายทะเบียนรถค่ะ เป็นคันเดียวนะคะที่มีป้ายทะเบียนค่ะ ซึ่งเป็นรถ Toyota Cross นะคะ เป็นรุ่นใหม่ป้ายแดงค่ะ ทะเบียนเลขกไก่ศูนย์ห้าหกแปดนะคะ จัดชุดตัวเลขได้ดังนี้ค่ะ ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าแปด ศูนย์หกแปด และ ห้าหกแปด ค่ะ และจัดชุดตัวเลขสองตัวนะคะ ก็จะได้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ห้าหก ห้าแปด และ หกแปด นั่นเองค่ะ ค่ะ และใครที่ชอบชุดตัวเลขดังกล่าวนะคะ หาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟียชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ